สี่นาฬิกาสี่สิบนาทีภารกิจที่สองบรรจุเม็ดโฟมลงในลูกโป่งให้ได้มากที่สุดผู้เข้าแข่งขันจะต้องบรรจุเม็ดโฟมลงในลูกโป่งให้ได้มากที่สุดใช้วิธีใดก็ได้แต่เมื่อบรรจุแล้วลูกโป่งต้องยังอยู่ในสภาพเป่าได้มีเวลาให้สามสิบนาทีทีมที่บรรจุเม็ดโฟมได้น้อยที่สุดตกรอบ อุปกรณ์ทั้งแปดกล่องในชุดยังชีพได้แก่กล่องที่หนึ่งอาหารและอุปกรณ์การกิน กล่องที่สอง อุปกรณ์ส่องสว่าง กล่องที่สาม เครื่องอุปโภค กล่องที่สี่ อุปกรณ์จดบันทึก กล่องที่ห้า อุปกรณ์ตัดติดต่อห่อหุ้ม กล่องที่หกโทรศัพท์มือถือที่ใช้โทรได้ครั้งเดียวไม่เกินหนึ่งนาที กล่องที่เจ็ด อุปกรณ์ผูกมัด กล่องที่แปด ทีมที่ผ่านภารกิจเป็นทีมแรกจะได้สิทธิ์ในการเลือกของก่อนนิกรเลือกกระดาษกาวสองม้วนเยาวภาเลือกกรวยกรอกน้ำนายแพทย์สุทธิชัยเลือกสายยางขนาดใหญ่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภัคพลเลือกสติ๊กเกอร์หนึ่งม้วนนาวาเอกคเนศเลือกน้ำดื่มสองขวดมุทิตาเลือกกระบอกสูบลมมาดูกันว่าใครจะสามารถใช้ของที่ตนเองเลือกให้เกิดประโยชน์ได้มากกว่ากันในภารกิจที่สอง
และนี่คือภารกิจที่สองนะครับ ลูกโป่งอัจฉริยะพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
แล้ว พี่ใช้อะไรดี
คู่แรกสีเหลืองคู่ของหัวหน้าคณะละครเวทีกับน้องวิว
แล้ว แล้วก็แล้วก็เอาอะไรทำให้มันคงตัวอยู่เหมือนเป็นให้มันเหมือนเป็นแจกัน
อืม อืม
แล้วเราค่อยเอานี้กรอกลงไป
แล้วทำอะไรอ่ะเนี่ยเหรอ
นี่ไงเอานี่พันให้มันแข็ง
มันจะแข็งได้เหรอ
ไม่รู้ลองดู ไหนไหนหนูลองลองลองอัดไปเรื่อยๆแล้วพี่ลองเป่าแล้วลองดูอันนี้
คู่นี้จะเริ่มโดยนำกรวยที่ได้มาจากภารกิจที่แล้วกรอกเม็ดโฟมใส่ลูกโป่งและหัวหน้าคณะละครเวทีใช้กระดาษกาวพันลูกโป่งเพื่อ
ลองลอง
พี่ลองทำอะไรแล้วกัน
ให้ลูกโป่งอยู่ตัว
เออเออเพราะว่ามันมีเวลา
น่าสนใจทีเดียวครับวิธีนี้
อัดลงไป
ไม่ให้นี่ไงคือปัญหาไง
นี่ไง
เราจะอัดโฟมลงไปยังไง
จะได้ป่ะนะ
เออ
มั่วดูก่อน
กลัวแต่อย่างเดียวคือนี่ไม่พอว่ะ
ให้ให้ลมมันออก เราให้มีอีกอันนึงมันเข้าไปได้อะ
อืม ถ้าเราเปิดยังไงแรงอัดอากาศก็ไล่มันออกอยู่ดีเมื่อเราเปิดข้างไหนเข้าใจปะ
แต่มันจะขยายไปแล้วใช่ปะ
เออแต่ตอนนี้พี่พยายามยึดให้มันติดกับกาวอันนี้ไว้ไงมันจะได้หดตัวไม่ได้ถ้าอันนี้มันแข็งพอลูกโป่งมันจะติด ผนังที่ติดอยู่กระดาษกาว
เออว่ะต้องแข็งพอ
เออถ้ามันยึดยึดถ้ามันยึดพอ
ใช่ใช่ใช่
ผมดูแล้วมันมีวิธีเดียว
คู่สีแดงคุณหมอและดรนักวิชาการเริ่มลงมือทันทีครับ
ใช้คัตเตอร์ตัดเป็นท่อนไม่ใหญ่นะครับ
ครับสมมติเอานี่
ลองดู ตอนเราเอาออกไม่เราไม่เอาออก เราเอานี่ห่อแล้วยัดลงไป
เขาบอกใส่ลูกโป่งแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีของในลูกโป่งไม่ได้
ถูกถูกเดี๋ยวลองดูนะ
ไม่คือถ้าสมมติ
ลองใส่เม็ดโฟมเข้าไปครับ
อย่างนี้ก็ได้ไม่เท่าไหร่
แม่ได้นิดเดียวเท่านั้น
ช้าอันนี้ช้า ยังไงต้องขยายพื้นที่
อ่าแล้วก็ไล่โอเค
ถ้าจะได้ผลครับแต่จะได้มากพอไหมต้องลุ้นกันแล้วครับ
นั้นพอ สบาย นี่ค่ะ
คู่สีขาวกัปตันหญิงกับผู้การเรือ
เจาะให้เล็กที่สุดให้ให้รูนี่เข้าได้เห็นไหม เจาะให้ให้นี่มันเข้าไปอยู่ในนี้ให้ได้โดยที่ลมสวนออกไม่ได้ เราใส่โฟมในขวดให้เต็มแล้วอัดอัดให้ลูกโป่งมันยืด ยืดเสร็จ เอ่อ เราก็ดึงออกแล้วก็เอามือจับไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ลมมันออก แล้วครั้งครั้งต่อไปเราก็ทำ
คู่นี้จะใช้ขวดใส่เม็ดโฟมจากนั้นใส่ลูกโป่งที่ปากขวดแล้วใช้กระบอกสูบดันลมเข้าไปที่ท้ายขวดเพื่อให้แรงดันดันเม็ดโฟมลงไปในลูกโป่งมาดูครับว่าจะได้ผลหรือไม่
ลมมันสวนออก
มันเข้านะเนี่ยมันเข้านะแต่ว่าแรงดันลูกโป่งมันไม่พอ
แม่ดูแล้วจะไม่ได้ผลเอานะครับจะทำยังไงต่อครับผู้การ
ตัดขาดเลย แล้วใช้มือดัน ทำเป็นกลวยอ่ะ ถ้าเป็นกลวยสำหรับกรอก
เปลี่ยนมาตัดขวดเป็นกรวยเพื่อใช้กรอกแทนครับ
แล้วมือยัดเข้าไปเลย
มันจะต้องทำให้ลูกโป่งขยายด้วยการใช้ลมหรือเปล่าใช่ไหมถ้ามันมันจะขยายใหญ่มากที่สุดมันก็จะ ได้เข้าไปเยอะ <laughs> นั่นนะถูกต้อง
ผู้การลองเป่าดูครับวิธีนี้แรงลมจะดันให้ลูกโป่งขยายและทำให้เม็ดโฟมเข้าไปอยู่ข้างในแต่ต้องใช้นิ้วช่วยดันเข้าไปข้างในด้วยนะครับเพราะเมื่อเอาปากออกลมในลูกโป่งก็จะดันเม็ดโฟมออกมาดูแล้วเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับลองคิดหาวิธีตามด้วยก็ได้นะครับคู่นี้น้องวิวเริ่มกรอกเม็ดโฟมใส่ลูกโป่งที่พันกระดาษกาวไว้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมีให้อากาศออกได้ด้วยไม่งั้นมันไม่ลง อ่ะ เฮ้ยเทออกมาเลยเนี่ยเทเทเข้าไปเลยตักมาเทเลย
นี่เลยเหรอ
โอ้โหใช้มือถางให้กรอกเลยครับแม่วิธีนี้เยี่ยมทีเดียวเพราะมีกระดาษกาวยึดผิวลูกโป่งไว้ทำให้แม้จะเปิดปากลูกโป่งให้ลมออกนะครับแต่ลูกโป่งก็ยังคงตัวเป็นรูปเหมือนเดิม
เออ เออนั่นแหละ ไอ้ดูอย่างนี้แล้วมันจะไม่ออกนะ
ตอนนี้อัจฉริยะทั้งหลายก็พยายามเอาเม็ดโฟมจากทะเลโฟมใส่ลูกโป่งให้ได้มากที่สุดนะครับ ดูเหมือนคู่ของคุณหมอจะได้เยอะแล้วนะครับโดยวิธีการเป่าและยัดเลยครับตอนนี้วิธีนี้ดูเหมือนไม่ยากครับคุณผู้ชมต้องใช้ความพยายามและความอดทนในการเป่าลมเข้าไปในลูกโป่งมากเลยทีเดียวคุณหมอถึงดูเคร่งเครียดมากครับเพราะว่าต้องพยายามทำให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะได้ผ่านเข้าสู่ในภารกิจต่อไป ด้านด็อกเตอร์นักวิชาการตอนนี้ไม่พูดอะไรเลยครับตั้งหน้าตั้งตายัดอย่างเดียวเลยครับ ต้องระวังลมตีเม็ดโฟมด้วยนะครับอาจจะเข้าไปในคอได้ ด้านกัปตันหญิงพยายามจะทำอะไรครับเนี่ย
ผมรู้แล้วล่ะ มันลงไม่ได้นะ
แม่ดูเหมือนพยายามจะใช้กระบอกสูบลมดันเม็ดโฟมที่ใส่ไว้ข้างในกระบอกออกไปใส่พร้อมลมที่ขยายลูกโป่งเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับผู้การ
เพราะว่าเม็ดใหญ่มันเราต้องเลือกเสียเวลาอีก
จะยัดอย่างนั้นเลยเหรอ
เปลี่ยนวิธีแล้วครับกัปตันหญิง
ลองทำดูใช้ลมไม่เยอะครับก่อนไม่ต้องเป่าแรงครับ
แม่ไม่ไหวครับ
งั้นทำให้มันเป็นอย่างนี้กัน
ตอนนี้เวลาก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะครับทุกคนต้องเร่งมือกันแล้วละครับ
นั่นเดี๋ยวก็ได้
มีการนำเอาขวดพลาสติกมาช่วยยึดลูกโป่งที่กระดาษกาวไม่พอด้วยครับแต่จะใช้ได้หรือเปล่าครับเพราะว่าตัวขวดพลาสติกนั้นไม่มีกาวยึดพื้นผิวลูกโป่งก็ทำได้แค่เป็นโครงยึดไว้เท่านั้น
พอแล้วมันเต็มละ
อุ้ยเพราะอันนี้ใส่ไปเต็มหูมันแฟบกว่าอันเนี้ย
อืมมันเต็มละ อันนี้มันแฟบ
เพราะว่าสกอตเทปไม่พอแกะอันนี้ออก
ยึดไม่อยู่จริงๆด้วยครับคุณผู้ชม
อุ้ยมัน
เพราะกระดาษกาวไม่
อ๋อมันไม่ติดมัน
แตก
พอครับ
ไม่แตกมันไม่ติดมันไม่ยึดมันไม่ยึดกับไอ้ตัวนี้
นี่เราใส่ ไม่ช่วย
ไม่ต้องเอามาพันใหม่
ไม่พันแล้วพี่
และดูเหมือนจะพอใจแค่นี้แล้วนะครับ
เราไม่โลภครับ
ยี่สิบเอ็ด โอเคเราไม่ลบแล้วขึ้นอยู่กับพระเจ้า
พระเจ้าขอนอนบนกองหิมะนี้ได้ไหม
เสร็จเป็นคู่แรกแล้วครับสำหรับคู่ของน้องวิวและหัวหน้าคณะละครเวที ยังพอมีเวลาครับสำหรับทั้งสองคู่ ตอนนี้ทุกคนก็ต่างเร่งเป่ากันจนหน้าแดงหมดแล้วครับ
เอาละครับหมดเวลาแล้วครับ ทั้งหมดต้องหยุดแล้วนะครับตอนนี้เวลาหมดแล้วได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ เอาละครับทั้งสามทีมก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับในภารกิจนี้ขอให้โชคดีทั้งสามทีมครับ
ด้วยวิธีการใช้กระดาษกาวพันยึดพื้นผิวลูกโป่งไม่ให้หดตัวลง จนทำให้ได้ถึงสามลูก ด้วยการใช้สายยางเป็นท่อเป่าเม็ดโฟมเข้าไปทำให้ได้ลูกโป่งสามลูกกับอีกหนึ่งลูกเหล็ก คู่นี้ใช้ขวดน้ำตัดเป็นกรวยเป่าเข้าไปในลูกโป่งทั้งห้าลูกที่ได้ไปมาลุ้นกันครับว่าคู่ไหนจะได้เข้าสู่ภารกิจต่อไป
และนี่คือผลของภารกิจที่สองครับจะต้องมีหนึ่งทีมที่อยู่ตรงนี้ตกรอบกลับบ้านไปก่อนอย่างน่าเสียดายนะครับทีมที่สามารถทำได้ดีที่สุดและดีพอที่จะเข้ารอบต่อไปนะครับได้แก่ สี สีเหลืองครับ แม่ วิวยังตกใจอยู่นะครับเป็นคุณนิกรและน้องวิวนะฮะ
มันยึดให้มันติดกับกาวอันนี้ไว้มันจะได้หดตัวไม่ได้ถ้าไอ้นี่มันแข็งพอลูกโป่งมันจะติด ผนังมันติดอยู่กับกาว
ด้วยความคิดที่ถูกทางบวกกับการจับคู่ที่เข้ากันได้ดีทำให้ทีมนี้ทำได้สำเร็จก่อนและทำไปได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า เม็ด
เอาละครับและอีกหนึ่งทีมนะครับที่จะได้เข้าสู่ภารกิจที่สามนะครับเป็นทีมสุดท้าย ได้แก่ สีนะครับ นะครับการอมยิ้มเล็กมา สี สีแดงครับ ยอดเยี่ยมมากเลยครับ
ด้วยความพยายามและอดทนในการเป่าเม็ดโฟมเข้าไปในลูกโป่งให้ได้มากที่สุด ซึ่งมีผลต่างกับคู่แรกเพียงเก้าเม็ดเท่านั้น
และในที่สุดนะครับเป็นทีมสีขาวที่ต้องตกรอบกลับบ้านไปก่อนนะครับ พวกคุณทำดีแล้วแต่ยังดีไม่พอสำหรับอัจฉริยะข้ามคืนครับเชิญครับ
คู่นี้ใช้หลักการเดียวกันกับคู่สีแดงแต่ด้วยความพยายามที่ลองหลายๆวิธี และต่างคนต่างทำทำให้คู่นี้ต้องตกรอบไปก่อนอย่างน่าเสียดาย ทำได้เพียง เก้าพันหนึ่งร้อย เม็ด ช่วงหน้ามาพบกับการถอดรหัสลับใครจะเป็นสองคนสุดท้ายที่ผ่านเข้าไปชิงเงินล้านที่สามสิบสามติดตามช่วงหน้า